ขวดโค้กตีตีไม่มาเจ็บใจ
ขวดโค้กโค้กโค้กช่วยชีวิตโค้ก
โอ้ยฉันเจ็บใจเหลือเกินพวกเธอมาตีขวดโค้กของฉันทำไมฮะเฮ้ย
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Field Trip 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 โอ้
อู้หู เกมจะสนุกขนาดไหน
เราไปเล่นกันเลยดีกว่า
<laughs> ณโรงเรียน Field Trip ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับครูคาเลนเช่นเดิมค่ะ เอาล่ะเด็กๆ หิวกันหรือยังจ๊ะ ถ้าหิวกันแล้วล่ะก็ไปกินข้าวที่โรงอาหารกันได้เลยนะจ๊ะตอนนี้ เดี๋ยวพี่ฝนไปตามหาของกันดีกว่า
เฮ้ย bandage bandage นี่อะไรไม่รู้
ได้ผ้าพันแผลมา
เราต้องเอา bandage เท่านั้น
เอาให้หมด เอาให้หมด
ปั๊บ มันคือผ้าพันแผลนะครับ
เอาทุกสิ่งอย่าง
ซึ่งพี่ฝนเคยพูดไปในคลิปหนึ่งว่า
<laughs> กระดาษทิชชู่ โอเค เอ้า ครูไปแล้วเหรอ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจลิ้นชักคุณครูก่อน
ลิ้นชักคุณครูมีอะไรมั้งไหม
ตอนนี้ ลิ้นชักคุณครู
ว่างเปล่า
ก็คือลิ้นชักของพวกเรา
ว่างเปล่า เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนติด
อ้าวติดเหรอ อ้าว
<laughs> เฮ้ย
คุณครูมา
หนีก่อนหนีก่อนเร็ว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 
อ้าวนั่งอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ของเรา ของเราอันไหน ของเราอันนี้
ครูมาแล้วเหรออ๋อครูมาครูมาครูมาของพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้วฮึบ
ครูมาครูมา แหม นั่งเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ครูมาแล้ว
เออ ถ้าเราบอกความลับคุณครูไปเนี่ย มันจะเป็นไรไหม
เราอย่าบอกสิ วันนี้เราจะไปกินข้าว
อะไรจะไปกินข้าวเหรอ อ้าวกินข้าวก็กินข้าว
ใช่
โอเค ตอนนี้พี่เอกวิ่งมาถึงโรงอาหารแล้ว แล้วคนที่มี
ถึงโรงอาหารแล้ว แล้วคนที่มีกุญแจไปไหนล่ะ
เออ คน
<laughs> นี่
คนที่มีกุญแจไปไหนอ่ะ
นู่นอยู่นู่น เร็วเร็วเร็วเรารอเธออยู่ นี่ไงกุญแจสีฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนวิ่งไปเอานี่เลยกองซองจดหมาย
แหม เดี๋ยวพี่เอกจะแย่งซองจดหมายไปส่ง
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
พี่เอกวิ่งไวกว่านะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เปิดเลยเพื่อน เปิดเปิด
เปิดดิ
เพื่อนเปิด
เปิดเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเพื่อนเปิด
เพื่อนเปิดเลยเพื่อน เพื่อนเปิดเร็วเพื่อน แล้วนายไม่เปิดเอา
เปิดได้ยัง
เปิดไง เปิดดิ เปิดก็ไปเนี่ยคลิกคลิกคลิก
หาว แล้ว
แล้วหยิบมาทำไม
<laughs> แล้วเพื่อน
เพื่อน
<laughs>
เปิดดิเปิด
เอา เอามาแต่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่เป็น ทำไงล่ะเนี่ย
คลิกดิคลิกคลิกอะคลิก
คลิก คลิกดิ คลิก
คลิกคลิกคลิก
คลิก คลิก คลิก
คลิกสิคลิกอะคลิกอะ โอ้ย
ตายแล้ว โอ้โห
คลิกสิเออ
โอ้ ทันไหมล่ะ ไม่ทันน่ะ
โอ้ย
โอ้โห โธ่
โธ่
โธ่ อ้าว พี่เอกกลับมานั่งรถกิติมาศักดิ์แล้วอือฮือ่
โธ เฮ้ย
อืมดูแล้วเขาบ่นใหญ่เลย
เฮ้ย
แล้วเพื่อน
แล้วเพื่อนเอามาทำไม
เพื่อนใจไม่เป็นเพื่อนไปอืม
เพื่อนเอามาทำไม
เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนอ่ะ เพื่อนไปไหนแล้วอ้าวเพื่อนหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเพื่อนอยู่นี่ไง
ไหน
นี่ไง เขาชื่ออะไรอ่ะ คิโมรัน คิโมรันโฟ
เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยนายทำไมไม่เปิดสักทีฉันเลยเอาจดหมายไม่ทันเลยเนี่ยเฮ้ย
อืม พี่ฝนมานะดูหน้าครูคาเรนดิ
ครูคาเรนทำไม
ครูคาเรนดูเหมือนจะง่วงนะวันเนี้ย
สงสัยครูคาเรนเล่นเกมดึกแน่ๆเลยเฮ้ย
อุ๊ย
เอาอีกแล้ว ไฟดับ
เรียกว่าไม่ใช่หรอก
ครู
ครูเล่นเกมดึกเหรอใช่เหรอ
ครู ใช่แล้วล่ะครูยอมรับเมื่อคืนครูเล่น อาร์ โอ วี ยันถึงตีสอง
เอาจริงเหรอเนี่ย
ครูแรงอะไรอะคะ เออครูเพิ่งจะ อะไรนะสีม่วงสีม่วงอะ
สีม่วงอะเหรอ แรงสีมีแรงสีม่วงด้วยเหรอ
เฮ้ยครูเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยหนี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 
โอ้ เอ้ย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 หนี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  โดดเร็วโดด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 อู้เกือบไปเกือบโดนกิน
เฮ้ยโว้ย เฮ้ย
น้ำขึ้นมาแล้วอ้าว
เฮ้ยแล้ว
เดี๋ยวน้ำชา
ใครอะ น้ำชา
น้ำชาอยู่ไหน
น้ำชาโดนโดนกินซะแล้ว
น้ำชา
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 น้ำชามานี่แล้ว
น้ำชา น้ำชาน้ำชาไปกระโดดอะไรอยู่ตรงนั้น
พี่ทุกคนน้ำชาไม่ไหวแล้วน้ำชาไม่เออเหือน้ำชาเหือเอ้า
อ้าวทำไมพี่เอกตายอ่ะ
ทำไมเหือโอ้ตายไม่กอดเราไม่ขึ้นไปนั่นเอง <laughs> เรากลับเข้ามาแล้วทุกคน
อ๋อนี่ไงน้ำเจอแล้วอ่ะ น้ำเจอแล้วน้ำก็ไปต่อแต่ว่าเราโดนไล่ออกไปข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเบียกลงลงมา
นี่ลง
โอเค
นะเจอคุณครูใหญ่เหมือนเดิมเนาะ
เจอครูใหญ่ ทำไงดีอะพี่เอกคราวนี้เราจะตายไม่ได้แล้วนะ
เอ่อ
เราตายไม่ได้เลย
<laughs> ครั้งที่แล้วพี่ฝนกดไปกี่ที
<laughs>
<laughs>
เราตายไม่ได้แล้ว
ฮะพี่จำได้ว่าพี่ฝนกลับมาเกิดใหม่หลายรอบมาก
ทุกคน รอบเดียว
จริงเหรอ
รอบเดียวเท่านั้นแหละ เอาล่ะเดี๋ยวครูเขาจะออกไปสู้กับซอมบี้
ไปให้กำลังใจคุณครูดีกว่า
ไป ให้กำลังใจครูใหญ่กันดีกว่า พี่เอกพี่ฝนยังหิวอยู่เลย
เพื่อนเรา เดี๋ยวค่อยกินดิโอ้โห เรื่องปากท้องไว้ทีหลังโหแล้วที่เราเก็บเอาไว้อะ
ต้องเรื่องปากท้องก่อนดีหายไปหมดแล้วดูดิ่
โธ รู้งี้มาเก็บตอนนี้ดีกว่า
หายหมดเลย
ใช่ไหม
เฮ้ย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  ครูออกมาเถอะนั่นมันซอมบี้ทั้งนั้นนะถ้าครูเข้าไปอ่ะ
เอ้ยข้างในอ่ะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยเออเออเออนี่แน่
เฮ้ยครูโดนกิน ครูโดนกินปักเบลเลอร์เลยอ่ะแล้วครูก็วิ่งหนีเฉย
นักเรียนตามครูมาทางนี้
ตามแล้วแล้วแล้วครูใหญ่บอกว่าให้ตามเข้าไป อ่ะพวกเราเห็นไหมบอกแล้วไม่รู้จักฟังโดนกัดเขาให้แล้วเห็นไหม
แล้วว่าเราจะทำไงกับครูใหญ่เดียเราขังครูใหญ่ไว้ข้างนอกดีกว่า
เราต้องขังครูใหญ่เลยดันดิดันครูใหญ่ไปดันดันได้ไหม
ไปเถอะคุณครูไปเถอะ
ดัน
ไปเถอะ
ดันได้ไหมครูเฮ้ยทำไมครูตะลุไปล่ะ
อ้าวครู ครูสั่งปิดประตูถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอเคครูจะเป็นซอมบี้แน่ๆเลยอ่ะ
อือหือ
เออทำไงอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูข่าว Breaking News ก่อน ครูไม่เป็นซอมบี้หรอกเด็กๆอันนั้นมันซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอีกแล้วเหรอ
เออ Breaking News มาอีกแล้วข่าวช่องนี้ชอบวนข่าวซ้ำไปซ้ำมานะเนี่ย รู้แล้วว่ามีซอมบี้แล้วเราจะหาวิธีการกำจัดมันยังไงอ่ะอ๋อเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้แน่นอนเนี่ยนี่ไงผู้รู้ บอกหน่อยสิวิธีการจัดการซอมบี้ทำยังไง
ก่อนอื่นเนี่ยต้องปลุกระดมก่อน
<laughs>
แต่ตอนนี้ต้องไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปแล้วเพราะว่าคนอื่นเขาขึ้นมาแทนที่แล้ว
โอเค หิวอ่ะพี่แอกพี่ฝนหิวเข้าใจไหมว่าพี่ฝนหิว
เดี๋ยวเราแวะโรงอาหารได้ไหมอ่ะ
แวะโรงอาหารเหรอ
ใช่
ก็น่าจะดีนะ
มาเร็วมาเราแวะร้าน supply close เอาโรงอาหารยังปิดอยู่อ่ะ
ตอนนี้หิวมาก เอ้าโรงอาหารปิดเหรอ
เออโรงอาหารปิดเราแวะหาอะไรกินแวะไม่ได้เนาะ เอามา supply close ก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวเลือกอาวุธหนักก่อน
นี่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 
ชะแลงเนี่ยแหละชะแลง
นี่เลย
เอาของหนักไว้ก่อน <laughs> เอาของหนัก
น้องชะ
ต้องเจอของหนัก
<laughs> น้องชะน้องชะ
หวดหวด หวด หวด พี่หวานพี่หวานดูบนหลังคาดิดูบนเพดานนี่นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมอะไรอะจอร์จพี่หวานเห็นเปล่านั่นน่ะจิ้งจกจิ้งจกตีให้จอร์จกินหน่อย
จะเอาจริงเหรอ
<laughs> จอร์จเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาสี่ชั่วโมงต่อมาแล้วนะครับ
โอ้ยมันมืดมากเลยจอร์จจิ้งจกตัวนั้นหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวแกค่อยกินวันอื่นนะ
โอเคพี่เอกพร้อมแล้ว
เปียกความแล้วใช่ไหม
พี่เอกพร้อมแล้วพี่เอกพร้อมหวดแล้วพี่เอกพร้อมหวดแล้ว
พี่ฝนยังไม่อยาก <laughs> อยากเดท
มามา
พี่ฝนมีรอบเดียวนะชีวิตเนี่ย
มาพี่เอกพี่เอกเปิดให้เดี๋ยวพี่เอกเปิดให้ พี่เอกไปเล่นเกมนี้มา กำลังฮิตเลยกำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นเลยกำลังฮิตเงียบเลย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
Two Peach
อะไรทูพี
มีน้องบอกให้เข้าไปเล่นพี่เอกเข้าไปเล่นแล้วโอ้โห
มาแล้วพี่เอก
แค่เล่นก็เพลียแล้ว
มันมาแล้ว
เฮ้ยแต่มีคนเล่นเยอะนะพี่เอกเข้าไปส่องดูคนอื่นเล่นน่ะโอ้โหเขาเล่นกันแบบ ดูท่าจะสนุกเนาะ
ทูพีเหรอ
เออแต่เกมมันแหลกไปหน่อยอ่ะ น
What that
ี่ เขาบอกว่าทุกคนหมอบลง
พี่เอกนี่แหละเป็นคนบอก
เอออ้าว
มาแล้วครู
<laughs> ป๊าบ
ปับอุ้ยพี่ฝนโดนกัด
หวดเข้าไป
ปับอ้าพี่ฝนโดนกัด
หวดเข้าไปหวดเข้าไปหวดเข้าไป หวดหวดเข้าไปนี่คุณครูโอ้โหวิกหลุดเลยเป็นไง
เออ นี่ โอ้
ผมก็บอกครูแล้วนะ
คุณครู โหเนี่ยครูกลายเป็นซอมบี้จริงๆด้วยแต่ว่าร่างของครูอ่ะเขายังไม่ขยายเชื้อเต็มที่เลยเนี่ยเขาเป็นซอมบี้ได้แค่ครึ่งเดียว
เฮ้ยคาเลนคุณครูคาเลนนี่โดนัท
เฮ้ยคาเลนเหรอ โอ้ my god
เดฟอีกแล้ว พี่เอกไม่ค่อยชอบตะลุงนี่แหละ เจอทีไรเรามีเรื่องทุกที
พี่เอกพี่ฝนหิวข้าว
เออเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกัน
โอเค
อืม
นี่เป็นตำรวจนี่นะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นตำรวจมือปราบซอมบี้ เด็กๆ เลิกกังวลได้เลย เอาไปไหนแล้วโดนัทเดฟ
เขาเรียกมาหาคุณครูวิทย์นี่ไง
คุณครูวิทย์เหรอ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน
เออ ครั้งที่แล้วครูวิทย์อ่ะ โหสุดสุดยอดอ่ะเราโดนครูวิทย์ซะเรียบร้อยอ่ะ
เอาเพื่อนเอากุญแจไปอีกแล้ว <laughs> เพื่อนใช้เป็นป่ะเนี่ย โอเค เพื่อนใช้กุญแจเป็นนะ โอเค โอเค
อือหือ
โอเค
มีน้ำอยู่เราน่าจะเลือก หิวข้าวเนอะเราหิว
หิวข้าวดีกว่า หิวข้าว
หิวหิวหิว
หิวหิวหิว หิวข้าว โอเค พวกเราหิวข้าวมาก เฮ้ย ได้กินข้าวสักทีพี่เอก พี่ฝนนะหิวหิว โอเค
ดีมากน้องน้ำเราจะไปกินข้าวกัน <laughs> โอเคเราจะไปกินอาหารกลางวันกันตอนนี้เลยตอนที่มีซอมบี้นี่แหละ
โอเค ใช่ใช่ใช่ หิวข้าวมาก นี่เราต้องไปโรงอาหารใช่ไหม
ใช่โรงอาหารอยู่ทางนี้นี่โหทำไมโดนัทเดฟ
โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนัทเดฟวิ่งไปไกลเลย
ทำไมโดนัทเดฟสไลด์ทูสลิมขนาดนั้น
โอ้อ๋อโดนัทเดฟเขามาเปิดให้นี่ไง
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้เขามาเปิดให้เรานี่
โอ้
สแม็กด้วย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอะ
โรงอาหารมีแต่ทะเลเลือด
เฮ้ย โรงอาหารมีแต่เลือด แล้วเราจะไปยังไงอะ
แว ใครอ่ะ
เอ้า นั่นมันคุณแม่บ้านนี่นะ
แม่ครัว คุณแม่บ้านแม่ครัว
โอ้โห ปากแดงแจ๊ดมาเลยอะ
อยากจะกินอาหารกันใช่ไหมล่ะเด็ก
โอ้โห พี่เอก แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
ๆลันเลดี้ลูซี่เราต้องหลบเราต้องหลบ
อืมนี่หนีก่อนหนีก่อน
อุ้ยโอ้ยพี่เอกโดนโอ้โหเกือบตาย
อืม พี่เอกขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้มันอยู่ฝั่งโน้น ปัง
แล้วเราจะทำไงอ่ะ
เราก็ต้องหลบไปเรื่อยๆดิ เพื่อนมีฮิว เพื่อนมีฮิว น้ำมีฮิว เฮ้ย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  ต้องหลบไปเรื่อยๆพี่เอก มายังมายังมาฟากไหน ฮึบ ฟากไหนฟากไหน มาแล้ว แล้วเราจะสู้ยังไงนั่น โอ้โห เชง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 โอ้โห
โอ้นี่อะไรเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านจริงเหรอโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
โอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
้ โอ้โห โอ้โห คุณแม่บ้าน
นี่แม่บ้านจริงเหรอ
คุณแม่ครัว โอ้สุดยอด
พี่เอกว่าไม่ใช่แม่บ้านธรรมดาแล้ว
สุดยอด เอ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตะกี้นี่แบบ
โอ้โห ตะเกียกตะกายหนีก่อนแล้ว
ท่าตะหลิวอย่างนั้นมันเหมือนโทริโกะเลยอะ
โอ้โห สุดยอด เราเหลือกันสี่คนเราจะสู้เขาไหวเรามาแล้วเบียก
เราต้องไปฮิตมีตรงนั้น
เราต้องไปฮิตมี
ไป ฮิตมี
ฮึบ มา
ฮิตมีอยู่ดีๆก็ชวนเราไปฮิตมี
มา มา ปาบ ปาบ
ไอ้ไม่แน่นี่ไอ
ปาบให้เรามาตีขวดน้ำเล่นด้วยนะ
เราต้องตีขวดน้ำตีขวดซอสเพื่อให้แม่บ้าน
ให้เราตีขวดซอส
แม่บ้านจะเจ็บใจ ตีขวดซอสตี
ตี
ตีตีตีทำไมมันตีไม่เข้าตีตีอ๋อนี่มันไม่ใช่ขวดซอสมันเป็นขวดไอ้นี่ขวด
ตีเข้าไป ตีตีนั่นโอ้แม่บ้านทะลุแล้ว โอ้ วิ่งกลับเร็วเร็วเร็วกลับกลับกลับ
ขวดโค้กขวดโค้ก
กลับ กลับโอเคถึงแล้ว
มันคือขวดโค้ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ฮึบนี่
โหแม่บ้านแม่บ้านโกรธมากตอนนี้ถล่มมาเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห มันเป็นขวดโค้กไงเวลาที่เราตีเสร็จปุ๊บเนี่ย
เฮ้ย มันจะฟูมันจะฟู
เออใช่เราต้องตีให้ขวดโค้กฟู่ ภาษาอะไรขวดโค้กฟู่
เฮ้ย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 
<laughs> จังหวัดไหนเขาเรียกกันเนี่ย
โอ้ย โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ปัง
เรียกว่าเปลี่ยนจากตีเอาเมนทอสยัดเข้าไปได้ไหม
มันก็น่าจะได้นะโอเคโอ้ยมาแล้วแม่บ้านโอ้เราอยู่เป็นหมู่คณะเลยเดี๋ยวเราหลบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่หลบก่อน
อืมมาแล้วเชง
ฮึบวับ
โอ้พี่ฝนเลือดลดอ่ะ
โอ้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 หลบ
เฮ้ยพี่ฝนเลือดลดไปเยอะเลย
เอาเรายืนเฉยๆก็ไม่เป็นไรนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย ต้องกระโดดเฮ้ยโอ้เลือดลดโอ้
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ว้าว
my god โอ้ my god ใครมีฮิวใครมีฮิวขอฮิวหน่อย
โอ้ ฮิวฮิวไม่มีแล้ว
เฮ้ยโอ้โห โอ้คราวนี้จะตีกี่ทีเนี่ย โอ้พี่เอกระวังตำ
โอ้โหคุณแม่บ้านนี่ช่างโหดร้ายกับชีวิตเราจริงๆ
โอ้โหคุณแม่บ้านโหดร้ายมากดูดิโหยิงแม่นด้วยดูดิ
เออแล้วเขายิงไปอะไรตรงนั้นเนี่ย พวกเรายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ปาฮิตมี
ตีตี อย่างนี้ต้องตีอย่างนี้ต้องตีตีขวดโค้กแม่บ้านแม่บ้านจะเจ็บใจ
มา มา ขวดโค้กขวดโค้กโค้กโค้กช่วยชีวิตนี่โค้ก
ขวดโค้กตีตี ตีแม่บ้านเจ็บใจเจ็บใจโอ้ยฉันเจ็บใจเหลือเกินพวกเธอมาตีขวดโค้กของฉันทำไมฮะเฮ้ย
โค้ก <laughs> ตีขวดโค้กเพื่อให้แม่บ้านเจ็บใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก็เร็ว
อ่ะขอให้กลับขอให้กลับมา
เฮ้ยเฮ้ยโหถล่มเลยอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะพวกเด็กๆพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะโยนหินถามทางก่อน เฮ้ยโอ้ขอบใจขอบใจขอบใจเพื่อน โอเคเพื่อนเพื่อนฮิวอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเราจะเราจะรอดไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขาเริ่มโมโหแล้วเนี่ยโมโหตาลายเห็นป่ะ
เริ่มโมโหจัดแล้วมาแล้ว
เคลี้ยงมัวซัวเลย
มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวพี่ฝนฉี่ก่อนฉี่ก่อน
ต้องฉีกกันด้วยเหรอ
ฮึบโอ้โห เฮ้ยโอ้โห มาแล้วโอ้โหใบมีดใบมีดหลบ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 ใบมีด
โอ้โห เรียกว่าไม่ใช่ใบมีดนะมันเป็นใบตะหลิว
ฮึบใบตะหลิวเหรอโอเคพวกเรา
ใช่
น่าจะเอ้ย
เอ้ยไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เอ้ยเจ็บใจหนีนะหนีก็หนีนักไอ้เจ้าพวกแมลงสาบ
เดี๋ยวผมเป็นคนผมเป็นนักเรียน
โอ้แม่บ้านคุณแม่บ้านขาอย่าทำอะไรหนูเลยมาตีขวดโค้กให้แม่บ้านเจ็บใจให้คุณแม่บ้านเจ็บใจคุณแม่ครัว
มาเลย ผมจำได้นะครับว่า
ตี ตีอย่าอย่านะอย่าตีขวดโค้กของฉันเดี๋ยวมันฟู
ผมสั่งข้าวมันไก่อ่ะแล้วคุณแม่บ้านอ่ะ เอาแต่หนังให้ผม <laughs> นี่
ตีตีเฮ้ย
เรียบร้อย
ฮู้ตีขวดโค้ก
ในที่สุดเราก็ชนะแม่บ้านแล้วเย้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ในที่สุด เย้ กลับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ทำไมล่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอือหือ
โอ้โห
อือหือ
ทำไมอ่ะแม่บ้านตายแล้วนี่
โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ
เฮ้ย้ เฮ้ย
โอ้นี่ไง
เฮ้ยด็อกเตอร์คนนั้น
โอ้ my god ด็อกเตอร์ซีโร่อีกแล้วอีตาคนนี้มาหลายรอบมากเลยเนี่ย
ด็อก ด็อกเตอร์ซีโร่เดี๋ยว
คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านเป็นแค่ฉากบังหน้า จริงๆแล้วภารกิจสำคัญของพวกเธอคือ รักษาขวดโค้กอันนั้นเอาไว้
ใช่เหรอ
เฮ้ย แล้วมันจะเกิดอะไรเนี่ย โอ้ my god ด็อกเตอร์ซีโร่แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ฉันไม่ได้เป็นบ้า
อืม
ฉันเป็นอะไรดีอะ
อ้าวฉันก็ไม่รู้ <laughs> โอเคด็อกเตอร์เขาบอกว่าเรา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว
ด็อกเตอร์ซีโร่บอกว่าให้เราตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวเออ
ให้เราตื่นได้แล้วเมื่อกี้ฝัน
เออ
<laughs>
โต
เอาตื่นตื่นฝัน
เอ้าฝันเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วเราเราหลับไปตอนไหน เอาเดฟ เฮ้ยเดฟไปไหน
เดฟไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยเราเลือดก็ไม่มีอ่ะ
เออเลือดหายไปหมดแล้วอะ
ไม่น่ารีบเปิดจนหมดเลย
เดฟ เดี๋ยวก่อนเดฟ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห
อันนี้อะไรอ่ะ
กองไฟแล้วหนีออกไปจากที่นี่เพื่อนเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนไปแล้วเหรอเราต้องไปทางไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ตามเพื่อนไป
เอาไปทางไหนอ่ะทางนี้ได้ไหม
ไปไหนเพื่อน ทางนี้เหรอ
ก็เหลือทางเดียวแหละ
โอเคเราเหลือทางเดียวอะ
เฮ้ยเพื่อนจะขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่อนขึ้นอย่างนั้นเหรอเพื่อน
ทำไมเพื่อนขึ้นอย่างนั้นอ่ะเราขึ้นทางนี้ไม่ได้เหรอ
ทำไมเพื่อนถึงขึ้นอย่างนั้นน่ะเราก็มาทางนี้ไง
เออเราไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
เราเราก็อ้อมมานี่เฮ้ยมาแล้ว
เอาทำไมตายอ่ะ
เคไม่ตาย
อ๋อไม่ตายโดนวาร์ปโหตกใจหมดเลยนึกว่าชนะแล้วอุตส่าห์ดีใจว่าวันนี้จะชนะเร็วนะเนี่ย
อุตส่าห์สู้กับกระป๋องโค้กตั้งนาน
ฮะ
แล้วมาเข้าแถวอะไรก็ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมีปืนอะโหเราเลือดเหลือน้อยนิดเดียวจะสู้เขาไหวเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอาหลังจากเจอแม่บ้านหนีออกมาจากโรงเรียนได้นะครับพวกเราก็ต้องมาหาอะไรกินหน่อยเพราะพวกเรายังหิวอยู่เลยพี่ฝนเราต้องไปที่ Block and Go แหละ
ให้เราไปเก็บของใช่ไหมเพราะว่าพี่ฝนตอนนี้หิวมากๆเลยอะแต่ว่าต้องแบบโหแอบไปหน่อยนะพวกเรา
ใช่ เฮ้ยไปไปทางนู้น
ซอมบี้มันเยอะอะ
เขาไปทางนู้นกัน
เข้าไปทางนี้เหรอพี่ฝนมาทางนี้ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ซอมบี้หนีเร็วค่อยๆกระดึบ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 
โอ้ น้ำนี่ยังผิวอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
เพกเลือดไหลจะหมดตัวอยู่แล้วอ่ะ
พี่ฝนก็ใกล้หมดแล้วพี่เอก
ใน Block and Go อ่ะมันมี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันมีของอยู่ไม่ใช่หรอ
มียาทาแผลไหม
มีหน้ามีนะ
แล้วทำไมพี่ฝนตัดไปอย่างนั้น
พี่ฝนกระดึบเก่งแล้วไงตอนเนี้ย โอเค ถึงแล้ว นั่นไงข้างในมีของกินเยอะแยะเลยพวกเราเก็บไปเลยดีกว่า
อืมแต่ว่าต้องทุบกาให้แตกนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บ เก็บของเก็บของ
เก็บอะไรยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะแตกแล้ว
แตกแล้ว
มาแล้วเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวพี่เอกเก็บช็อกโกแลตก่อน
รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
นี่นี่พิซซ่าพิซซ่าเก็บไปหมดตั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 ด
พี่ฝนเก็บกระป๋องโค้กก่อนป๋องถั่ว
เฮ้ย เก็บขวดซอสไปด้วยเหรอ
ใช่พิซซ่าก็ต้องเก็บปึ๊บปึ๊บ
น้ำอะไรเนี่ย
โอเคเก็บหมดแล้ว
หมดยัง
กระป๋องเชลข้างล่างเต็มเลย
สามสิบสาม
สามสิบหกเหลือกระป๋องหนึ่งกระป๋องถั่วเก็บแล้วโอเคเรียบร้อย
โอเคไปกัน
ไป พวกเรา
แล้วเสียงดังนี้ไม่เป็นไรเหรออันนี้คือไว้ทำอะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นที่แบบหลอกล่อซอมบี้นะนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ไง น่าจะเป็นตัวการร้ายนะ
เราจะไปไหนกันดีอะ
ไป subway หรอไปไหนดี go to back Dave
ซีเวอร์ เชลเตอร์เราไปเดฟกันดีกว่า
โอเค
อย่างน้อยก็ยังไปเจอคนคุ้นเคย
ไปเดฟนะ อ่ะโอเคพวกเราเดี๋ยวเรากลับไปหาเดฟต่อวันนี้ ending จะเป็นแบบไหนไปรับชมกันเลยจ้ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เลือดเหลือน้อยแล้ววิ่งดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เอามาแล้วซอมบี้ไม่แท็กกับใครแล้วไปดีกว่า
ไปแล้วจ้าไม่ช่วยด้วยนะ
ไปแล้วจ้า
ช่วยไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนอย่าบวก
ไปแล้วจ้า
เพื่อนอย่าบวก
ไปแล้วจ้าเพื่อนอย่าบวกเพื่อนอย่าบวกชั่วโมงนี้เพื่อนอย่าบวก
เพื่อนอย่าบวกเพื่อนอย่าบวก เพื่อนอย่าบวกเพื่อนอย่าบวกพี่ฝนหลบ
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้อย่าบวก
พี่ฝนหลบ
อย่าบวกดีกว่าไปแล้วโอ้ my god อยู่ไหนกันแน
โอ้พี่ฝนข้ามมาเร็ว
่ อยู่ไหนกันแล้วทุกคน
พี่ฝนทางนี้
มาแล้ว
วิ่ง ทำไมพี่ฝนชอบวิ่งเลย
ว้าย
นี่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 
อุ้ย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  โอ้โห
นี่นี่ นี่นี่นี่พี่เอกเหลือเลือดนิดนึงแต่ว่าพี่เอกพี่เอกจะสละชีวิตให้
พี่เอก เหลือเลือดนิดนึงอ่ะ อืม
โอ้โห
ได้แล้ว
เฉียดตาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคเก็บ
อาหารเพียบเลย
แล้วใครเอากุญแจมา
เราน่าจะพอกินแล้วนะเอาแล้วใครเอากุญแจมาเอาไม่มีใครเอากุญแจมา
เออ คนเอากุญแจมาคือคนนี้เปล่า
ใครเอากุญแจมา
ใช่ไหม
เพื่อนเอากุญแจมาเปล่า เพื่อนได้เอากุญแจมาไหมเพื่อนไม่ตอบ
โอ้โหตายแล้วเราต้องพัก พี่เอกต้องหาที่พักอ่ะเฮ้ยพี่เอกได้ฮิวด้วย
โอเคเฮ้ยได้ฮิวแล้ว
ใครฮิวให้อ่ะอย่าบอกนะว่า แดนเขาฮิวให้เราหรือเปล่า
ใช่นะ
หรอ
เขายิ้มยิ้มเนี่ยแสดงว่าเขาฮิวให้เราไงปิดทองหลังพระไม่บอกใคร
ไม่ใช่หรอกพี่เอกว่าน่าจะในจังหวะนี้คงจะเอ๋อกันอยู่อะ
<laughs>
โหหิวอ่ะจะกินได้ไหมอ่ะเอาเอาอะไรมากินก่อนได้ไหมอ่ะ
หิวมากเลยอะอาหารตรงเนี้ยโหดูดิพิซซ่าน่ากินมากเลยอะหิวว่าขอกินหน่อย
อยากกินนะหิวอ่ะ
มาแล้ว
แล้วกุญแจไม่มี เราต้องหนีแล้วเนี่ย
กุญแจไม่มีเราต้องหนีขึ้นบนหลังคาแล้วอะ
ตาย
ทำไงอะ เราต้องหนีแล้วทุกคน หนีตรงไหนอะ
มันยังไม่ลงมาดิ
หนีเร็ว หนีเร็วเร็ว
เอ้าบอกให้เปิดคีย์รูม
เฮ้ยนี่นี่นี่เปิดแล้ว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 พี่เอกพี่ฝนลงมาแล้วพี่เอกพี่ฝนจะตาย
พี่เอกก็จะตายแล้วพี่เอกจะตายแล้วโอ้พี่เอกโดน
พี่ฝนจะตาย พี่เอกพี่ฝนตาย
พี่เอกโดน พี่เอกโดนกัด
โอ้ my god พี่ฝนตายแล้วโถพี่เอกเราไม่น่าโอ้โหเสียรู้เพื่อนเลยอะ
เออเราไปกินอาหารแล้วอ่ะเราอุตส่าห์ชนะแม่บ้านแล้วเรานึกว่าจบแล้วโห
โอ้ เสียดายมากๆเลยไม่รู้ว่า ending อันนี้มันเป็นแบบไหนนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
อืม
Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching.
โอ
Goodbye.
้